วิธีการลงทะเบียนคนละครึ่ง ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ได้เลยครับ พอมีข่าวดีๆข่าวใหม่ๆ ก็จะนำมาอัปเดตเล่าให้ฟังในทันทีครับผม ก่อนอื่นนะครับให้พิมพ์เข้ามาที่ www.konlakhrueng.com จากนั้นถ้าเข้ามาอย่างนี้แล้วก็จะมาแตะคลิกที่ตรงนี้นะครับ ลงทะเบียนรับสิทธิ์แล้วก็เลือกที่สีแดงนี้นะครับสำหรับประชาชน จากนั้นก็จะเป็นหลักเกณฑ์เงื่อนไขและความยินยอมสำหรับประชาชนนะครับ ก็อ่านดูข้อกำหนดรายละเอียดต่างๆ แล้วก็ ติ๊กเลือกที่ข้าพเจ้าได้อ่านและตกลงยินยอมตามรายละเอียดข้อตกลงและความยินยอมข้างต้นครับผม แต่ยืนยันครับผม จากนั้นก็มากรอกข้อมูลสำหรับเพื่อที่จะลงทะเบียนนะครับ ซึ่งก็มีไม่เยอะมากครับ ก็จะเป็นคำนำหน้าชื่อเป็นนายนายนางสาวและอื่นๆนะครับ ชื่อก็จะเป็นชื่อภาษาไทยนะครับ นามสกุลก็เป็นภาษาไทยเหมือนกัน จากนั้นก็กรอกเลขบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็กรอกเลขรหัสหลังบัตรประชาชนนะครับโปรดกรอก2หลักแรกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ และ10หลักหลังเป็นตัวเลข จะกรอกผิดก็ตรงนี้แหละครับ เพราะว่าตัว2ตัวแรกนี่ส่วนใหญ่อาจจะคิดว่าเป็นตัวเลขอาราบิกนะครับ ไม่ใช่นะครับ เป็นตัวภาษาอังกฤษนะครับ ให้ดูให้ดีแล้วก็กรอกให้ตรงนะครับ จากนั้นก็กรอกวันเดือนปีเกิดนะครับ เลือกปีเกิดเลือกเดือนเกิดแล้วก็เลือกวันที่ครับผม ถ้ามีเดือนเกิดและปีเกิดก็ติ๊กตรงนี้แหละครับ หรือถ้ามีเฉพาะปีเกิดก็ติ๊กที่ตรงนี้นะครับ สำหรับการติดต่อและยืนยัน OTP นะครับจำกัดการลงทะเบียน 1 เบอร์ต่อ 1 คนเท่านั้นนะครับ หากมี G-Wallet ในโครงการชิมช็อปใช้ สามารถระบุเบอร์เดิมนะครับ เพื่อความสะดวกในการยืนยันตัวตนของแอปเป๋าตัง ถ้าใครที่เคยมี G-Wallet ในการลงทะเบียนชิมช็อปใช้อยู่แล้วก็ให้ใช้เบอร์นั้นนะครับ ก็ พิมพ์เบอร์ของตัวเองเข้าไปครับ จากนั้นก็ถ้ามีอีเมลนะครับ ก็ให้พิมพ์อีเมลของตัวเอง ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องพิมพ์นะครับ ตรงไหนที่มีดอกจันนี่จำเป็นต้องเติมโดยเฉพาะนะครับ ถ้าไม่มีดอกจันก็ไม่ต้องเติมนะครับ จากนั้นก็ คลิกเลือกที่ลงทะเบียน แล้วก็รอ SMS ยืนยันในการใช้สิทธิ์โครงการนี้นะครับ แต่ยังไงก็ตามก็จะใช้ได้ตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคม 2563 เป็นต้นไปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ได้เลยครับ พอมีข่าวดีๆข่าวใหม่ๆ ก็จะนำมาอัปเดตเล่าให้ฟังในทันทีครับผม